นะ ไอการรู้สิ่งที่มันเป็นสายกลางมันหมายความว่าการรู้ว่าสิ่งทั้งปวงนั้นล้วนแต่เป็นของอิงอาศัยกันและกันเกิดขึ้น เกิดมาแล้วก็เป็นของไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตา เป็นของที่ ไม่คงทนถาวรไม่มีอันไหนที่มันเป็น ของนิ่งๆของเที่ยงแท้หรือว่าอยู่ได้อย่างโดดเดี่ยวของมัน เหมือนตัวเราตัวเรานี้ตั้งแต่เกิดมาจนกระทั่งถึงทุกวันนี้ เรารู้จักตนเองหรือยังว่าเราเป็นใครแน่ รู้จักไหม ในการศึกษาธรรมะเนี่ย เราจะได้ความรู้มาอันหนึ่งนะท้ายที่สุด ก็คือไม่รู้ว่าเราเป็นใครแน่ แต่โดยส่วนใหญ่เราทั้งหลายเนี่ยพากันเข้าใจผิดคิดว่ามีตัวเราจริงๆเรารู้จักตัวเองอย่างดีเขาว่าอย่างนั้น แต่โดยความจริงแล้ว ยังไม่รู้ นะ เราเป็นใครแน่ล่ะ ถ้าอยู่ต่อหน้าแม่เราก็เป็นลูก อิงอาศัยแม่จึงได้เป็นลูก ถ้าอยู่ต่อหน้าสามีก็กลายเป็นภรรยา มันอิงอาศัยสามีจึงได้เป็นภรรยา อยู่ต่อหน้าลูกก็ได้เป็นแม่ นะ อยู่ที่ทำงานก็เป็นตำแหน่งนั้นบ้างตำแหน่งนี้บ้าง ตำแหน่งที่เราเป็น หรือว่าเราเป็นนั่นเป็นนี่ขึ้นมาเห็นไหมมันอิงอาศัยสิ่งอื่นอยู่ สมมติเราอยู่ที่ทำงานเราเป็นผู้จัดการอย่างนี้ก็ต้องอิงอาศัยบริษัทเขายังไม่เจ๊ง ถ้าเขาเจ๊งไปแล้วเราก็ไม่ได้เป็นผู้จัดการหรอก อิงอาศัยที่ทำงาน อิงอาศัยเขายังจ้างเราอยู่ นะ ก็ได้เป็นตำแหน่งผู้จัดการขึ้นมา สามารถสั่งนั้นได้สามารถสั่งนี้ได้ตามกฎเกณฑ์หรือว่าตามสิ่งที่มันอิงอาศัยเป็นครั้งๆ สักหน่อยเราลาออกไปหรือว่าเขาไล่เราออกไปแล้วมันก็ไม่เหมือนเดิมแล้วมันก็เปลี่ยนแปลงไปเรื่อย เราก็ไม่ได้เป็นผู้จัดการ เหมือนท่านมาที่นี่นะ มาฟังผมพูดก็กลายเป็นผู้ฟัง ผมก็กลายเป็นผู้บรรยายธรรมะไปแล้ว เดี๋ยวสักหน่อย มันก็จะเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆ นะ นี่ความรู้สึกว่า เราเป็นนั่นเราเป็นนี่แท้ที่จริงก็เป็นความรู้สึกที่เกิดเป็นครั้งๆที่อิงอาศัยสิ่งอื่นในการเป็นอยู่ อย่างเรารู้สึกว่าตัวเองเป็นคนไทยความรู้สึกนี้ก็เกิดเป็นครั้งๆเท่านั้นเองนะ นานๆเกิดทีถ้าเราอยู่คนไทยด้วยกันเองเราก็ไม่ค่อยรู้สึกอะไร แต่ถ้ามาเจอพวกอินเดียหน้าแขกหน่อยเราก็จะรู้สึกขึ้นมาว่าอ้าวนี่เป็นคนไทยเนี่ย ความรู้สึกอันนี้เกิดจากการที่เราไปมองเห็นคนอินเดียคนแขก อิงอาศัยคนแขกคนอินเดียจึงรู้สึกว่าเราเป็นคนไทยขึ้นมา บางคนไปมองเห็นคนทำผิดก็รู้สึกว่าเราทำถูกขึ้นมาอย่างนี้ นะความผิดความถูกนี้มันเป็นของอิงอาศัยที่ เกิดขึ้นเป็นครั้งๆเท่านั้นเองเกิดแล้วก็ดับไป ฉะนั้นบางครั้งเราจึงรู้สึกว่าเราเป็นคนถูกบางครั้งรู้สึกเป็นคนผิด บางครั้งรู้สึกเป็นคนดีบางครั้งรู้สึกเป็นคนไม่ดี ทำไมจึงรู้สึกว่า มีเราหลายตัวจังบางทีก็เป็นคนดีสำคัญมากบางคนว่าบางทีก็เป็นคนไม่ดี ไม่สำคัญ นี่มันอิงอาศัยนะ เป็นสิ่งที่อิงอาศัยสมมุติว่า เราทำงานและทำประสบความสำเร็จ เจ้านายชมเราขึ้นมาปั๊บ เราก็รู้สึก เราเก่งขึ้นมาทันทีเนี่ยความรู้สึกว่าเราเก่งเราดีเรามีความสำคัญก็เกิดเป็นครั้งๆอาศัยการกระทำเกิดขึ้น ทีนี้ถ้าบางครั้งเราทำอะไรไปแล้วมันไม่ประสบความสำเร็จ ซึ่งก็ต้องมีเป็นธรรมดาหรือว่าทำอะไรไปแล้วเขาด่าเราเขาให้เขาไม่ชอบที่เราทำ ก็รู้สึกว่า เราไม่ค่อยดี นั่นความรู้สึกว่าเราไม่ค่อยดีก็เกิดเป็นครั้งๆเหมือนกัน เกิดตาม ผัสสะหรือว่าเกิดตามเรื่องต่างๆที่มันอิงอาศัยอยู่ ฉะนั้นนะ ไอเราดีเราไม่ดีเราถูกเราผิดเราสำคัญเราไม่สำคัญนี้ จึงไม่มีจริง หมายถึงมันไม่มีอย่างคงทนถาวร มันมีเมื่อมันมีเหตุอิงอาศัยกันและกันเกิดขึ้นเกิดมาแล้วก็เปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆเราคงจะรู้สึกว่าถูกมาหลายทีแล้วใช่ไหม บางทีก็รู้สึกผิดรู้สึกผิดก็หลายทีเหมือนกัน บางทีรู้สึกเป็นคนดีก็หลายทีเหมือนกันบางคนก็ บางทีก็รู้สึกเป็นคนไม่ดีก็หลายทีเหมือนกัน ส่วนใหญ่แล้วที่เราบัญญัติว่าเป็นเราเราเป็นนั่นเป็นนี่ บัญญัติขึ้นมาจากการกระทำทางกายบ้างวาจาบ้างใจบ้าง ถ้าคิดดีก็รู้สึกเราเป็นคนดี เห็นไหม อาศัยความคิดที่เกิดเป็นครั้งๆมาบัญญัติว่าไอ้นี่เรานะเนี่ย เราคิดดีถ้าคิดไม่ดีขึ้นมาล่ะ อุ้ยเราทำไมมันชั่วอย่างนี้ เนี่ยแค่ความคิดที่เกิดขึ้นมาเป็นครั้งๆก็มาบัญญัติขึ้นมาว่าตัวเรา แต่ที่จริงตัวเราจริงๆมีไหม ไม่มี นะ จะบอกว่าเราเป็นใครก็เป็นทุกตัวที่เรารู้สึกได้นั่นแหละแต่มันเป็นครั้งๆเป็นคราวๆไม่มีตัวไหนที่มันคงทนอย่างถาวร แต่เรากำลังพยายามหาสิ่งที่มันไม่มีนั่นแหละพยายามพิสูจน์สิ่งที่มันไม่มี ว่าเราเป็นใครกันแน่นะพยายามรักษาหน้าเราพยายาม present ตนเองให้เขารู้จักว่าเราเป็นอย่างนั้นเราเป็นอย่างนี้พยายามเหลือเกิน พยายามหาไอ้ที่มันไม่มีนั่นแหละ แทนที่จะรู้ว่าเฮ้ยจริงๆมันไม่มีจริงนี่นะมันเกิดเป็นครั้งๆบางทีเรารู้สึกผิดบางทีเรารู้สึกถูกบางทีรู้สึกสำคัญบางทีรู้สึกไม่สำคัญ เป็นของแค่อิงอาศัยสิ่งอื่นๆเกิดขึ้นเป็นครั้งๆเท่านั้นเอง อันนี้แหละคือสิ่งที่จะทำให้ รู้เข้าใจความจริงแล้วก็ไม่เข้าไปยึดอันใดอันหนึ่งได้ นะ อันนี้ท่านเรียกว่าการรู้ธรรมะคือรู้อิทัปปัจจยตาปฏิจจสมุปบาท รู้ว่าสิ่งต่างๆมันเป็นของอิงอาศัยกันเกิดขึ้น แม้แต่ความรู้สึกของเราที่เกิดเป็นครั้งๆก็เหมือนกัน อิงอาศัยสิ่งต่างๆเกิดขึ้น สิ่งทั้งหมดในโลกก็เหมือนกัน ตัวเราเองก็เหมือนกัน เวลา เป็นลูกอย่างนี้ ก็เพราะว่าอิงอาศัยแม่ คนที่เรียกตัวเองว่าเป็นแม่ก็อิงอาศัยลูกจึงได้เป็น อาศัยลูกคลอดออกมานะจึงได้เป็นแม่ ถ้าไม่มีลูกคลอดออกมาก็ไม่ได้เป็น เนี่ยจะเป็นแม่คนเนี่ย ก็ต้องอิงอาศัย นะจะเป็นภรรยาเขานี่ก็ต้องหาสามีให้ได้ ถ้าหาสามีไม่ได้จะได้เป็นไหม มันก็ไม่ได้เป็น จะไปอุปโลกเอาก็ไม่ได้ นะ นี่การเป็นอันใดอันหนึ่งที่เรารู้สึกว่าเป็นแม่ก็ดีเป็นลูกก็ดีเป็นตำแหน่งนั้นก็ดีเป็นตำแหน่งนี้ก็ดีแท้ที่จริงเป็นสิ่งที่อิงอาศัยสิ่งอื่นๆในการเป็นขึ้นมา ทีนี้ที่มันเกิดความผิดพลาดเพราะว่า เราไม่ยอมรับว่ามันเป็นของที่เกิดขึ้นเป็นครั้งครั้งมันเป็นของที่ไม่จริงจังอะไร เป็นของแปรปรวนเป็นของที่เป็นไปตามธรรมชาติตามธรรมดาของมัน เป็นของบังคับบัญชาไม่ได้จริง เราไปจริงจังกับมันเกินเหตุ เราได้ตำแหน่งมาตำแหน่งหนึ่งแทนที่จะใช้มันให้เกิดประโยชน์กลายเป็นถูกมันใช้ไปแล้ว ถูกมันใช้เราเป็นไงบ้างเหนื่อยไหม เหนื่อยถูกตำแหน่งใช้โอ้ แย่มาก แทนที่ จะได้ใช้ตำแหน่ง มันเกิดเป็นครั้งๆก็ได้ใช้มันให้เกิดประโยชน์ นะ ได้สามีมาแทนที่จะได้ใช้มันนะใช้มันขับรถ สบายไป กลายเป็นถูกมันใช้เป็นไงบ้างโอ้โห ลำบากมาก นะได้เงินมามีเงินมาก็เป็นของผ่านมาและผ่านไป อิงอาศัยสิ่งต่างๆเกิดขึ้นแทนที่จะได้ใช้มันให้เกิดประโยชน์ เลยถูกมันใช้ตกเป็นทาสเงิน เนี่ยโดยส่วนใหญ่เราทั้งหลายมันกลับข้างกันอยู่ตอนนี้ นะมาอยู่ในโลกแทนที่จะได้เรียนรู้โลกได้ใช้มันให้ ชีวิตพอเป็นไปได้มีความสุขกับมันที่ไหนได้ถูกมันใช้กลับข้าง สร้างอะไรขึ้นมาแท้ที่จริงเขาสร้างขึ้นมาเป็นเครื่องมือ เรา ถูกมันเป็นเจ้านายซะแล้ว บางคนก็ถูกตำแหน่งเป็นเจ้านาย ลูกก็เป็นเจ้านาย อะไรอีกล่ะ เยอะแยะนะ นั้นเพราะว่าเรายังไม่เข้าใจความจริงไป หลงจริงจังยึดมั่นถือมั่นกับมันมากเกินไป แท้ที่จริงมันเป็นของอิงอาศัยเท่านั้นเอง สวยไม่สวยรวยจน ดีไม่ดี อันนี้เป็นของอิงอาศัย ดูดีดูไม่ดีเป็นของอิงอาศัยแต่บางคนเขาจริงจังมาก สมมุติว่าเราอยากจะเป็นคนสวยอย่างนี้ไม่เห็นยากอะไรเลย เราก็ไปมองดูว่าเอ๊ะไอ้พวกไหนว่ามันไม่ค่อยสวย เราก็เข้าแวบไปกลุ่มกับมันปั๊บเราก็สวยขึ้นมาในทันที มันจะยากอะไรมันของอิงอาศัยเท่านั้นเอง แต่ถ้าเราไม่รู้เรื่องนี้ว่าโอ้ยสวยไม่สวยนี่มันของอิงอาศัยเราไปจริงจังกับมันเกินเหตุ เราเอาหน้าตัวเองไปเทียบกับนางเอกหรือว่าไปเทียบกับนางงามจักรวาลอย่างนี้เราก็จะทุกข์ไปจนตาย แต่ที่จริงมันไม่มีอะไร มันของเกิดดับของเปลี่ยนแปลง นะ มันไม่ได้ยากอะไร นะ สมมุติว่าเรารู้สึกว่าเอ๊ะเราไม่ค่อยมีเงินเนี่ยมี เหลือเงินแค่100,000 บาทเองอย่างนี้ เราก็ไปเทียบกับคนที่เขาไม่รวยนั่นนะ เขาไม่มีกระตังหรือว่าเขายากจนเขาติดหนี้เราก็จะกลายเป็นคนรวยขึ้นมาอย่างทันทีทีเดียว มันของเปรียบเทียบเท่านั้นเองรวยจนถูกผิดดีชั่ว มันของชั่วครั้งชั่วคราวตามการเปรียบเทียบแต่เรานี้ไปจริงจังเกินเหตุ ตัวเองมีเงินตั้ง100,000แล้วก็เอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับคนอื่นที่รวยกว่านั้นอย่างนี้ก็ทุกข์จนตายไป นะ นี่เราไม่เข้าใจความจริงว่าแท้ที่จริงในโลกนี้มันของเปรียบเทียบของอิงอาศัยกันและกันเกิดขึ้นมันจึงเกิดการยึดข้างใดข้างหนึ่งเกิดการจะเอาข้างใดข้างหนึ่งไม่เอาข้างใดข้างหนึ่ง เราก็พยายามหาสิ่งที่มันสมบูรณ์ที่สุด หาสิ่งที่มันดีที่สุดหาอะไรที่สุดที่สุดที่สุดของเราไป หารู้ไหมว่า ไอ้สมบูรณ์สมบูรณ์ที่สุดดีที่สุดที่สุดอะไรที่สุดทั้งหมดมันไม่เคยมี มันแค่ของเปรียบเทียบ นี่ เนี่ยทางสายกลางเท่านั้นเนี่ยจะทำให้เรารู้จักอันนี้ แล้วเราก็จะอยู่กับตัวเองได้อย่างเป็นสุข เนี่ยบางคนโอ้มีแขนปวดแขนเหลือเกิน นะถ้าเราปวดแขนแล้วเราบ่นอย่างนี้ก็ต้องไปบ่นกับคนมีแขน ถ้าสมมุติเราปวดแขนไปบ่นกับคนไม่มีแขนเป็นไง ไอ้คนไม่มีแขนมันก็บอกว่าโอ้ดีแล้วอุตส่าห์มีแขนให้ปวด แล้วยังจะบ่นอีก เนี่ย เห็นไหม แต่เราคงไม่ชอบปวดแขน แต่ว่าคนที่เขาไม่มีแขน มีแขนให้ปวดเขาก็ดีใจแล้วนะ เห็นไหมมันแค่ของอิงอาศัยเกิดขึ้นเป็นครั้งๆเท่านั้นเอง นะ แต่โดยส่วนใหญ่เราทั้งหลายนี้ พากันไปหานั่นหานี่ วิ่งหาไปเรื่อยอะไรที่ตัวเองไม่มีนะไปหา หาไปเรื่อย นะ นี่นะคงพอเข้าใจลักษณะของสายกลางไว้บ้างนิดหน่อยเนาะ ให้รู้ว่าทุกความรู้สึกที่เกิดขึ้น ทุกๆสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้น ในความรู้สึกในความคิดนึกในความหมายเอาของเราหมายรู้ของเรา ว่ามันดีมันชั่วมันถูกมันผิดมันแปลกประหลาด อะไรพวกนี้เป็นของอิงอาศัยเปรียบเทียบเท่านั้นเอง เราอาจจะคิดว่าเอ๊ะไอ้พวกอินเดียนี่มันประหลาดเหลือเกินเว้ย แต่พวกเขาก็คิดว่าเราประหลาดเหมือนกัน เพราะว่าแต่ละคนต่างก็อิงอาศัยความคิดทัศนคติอุดมคติที่ตัวเองเรียนมาที่ตัวเองศึกษามา เท่านั้นเองเป็นของที่เกิดขึ้นเป็นครั้งๆถ้าเรามายึดมั่นถือมั่นว่าเขาประหลาดจริงๆต้องเป็นเหมือนเราจึงจะไม่ประหลาดอย่างนี้มันก็ใช้ไม่ได้มันจริงจังเกินเหตุไป นี่นะ นี่เห็นไหม ฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างนะทุกความรู้สึก ทุกๆสิ่งทุกๆอย่างที่เกิดขึ้นล้วนแต่เป็นของอิงอาศัยเกิดแล้วก็ดับไปเกิดแล้วล้วนแต่เปลี่ยนแปลง เคยสุขมากี่ทีแล้ว สุขมาก็หลายทีแล้ว